ดูดวงคนเกิดราศีธนู ปีพ.ศ. 2564 จะรวยไหม ควรทำอย่างไรจึงจะรวย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูดวงชาวราศีธนูนะครับประจำปีพ.ศ. 2564 กันนะครับว่าชาวราศีธนูหรือคนที่เกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยดวงชะตาจะเป็นแบบไหนนะครับต้องทำอย่างไรหรือควรทำอย่างไรจึงจะรวยนะครับสำหรับชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมนะครับชาวราศีธนูเนี่ยมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นเทวดาประจำตัวนะครับชาวราศีธนูเนี่ยเวลาที่เขาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะเรียนรู้ได้ดีกว่าคนอื่นๆนะครับถ้าได้รับการศึกษาในระดับเดียวกันหรือเป็นมีครูคนเดียวกันเขามักจะไปได้ไกลกว่าเพื่อนๆนะครับเขาเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็มีสติปัญญาที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูแล้วก็คิดอะไรเนี่ยคิดได้เร็วแล้วก็รอบคอบกว่าคนอื่นนะครับสำหรับวาสนาของคุณในปีนี้ วาสนาของคุณในปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ดีขึ้นนะครับกว่าที่ผ่านๆมานะครับปัญหาชีวิตคุณจะค่อยๆคลี่คลายไปได้นะครับไม่ได้คลี่คลายเร็วนะครับบอกไว้ก่อนผมใช้คำว่าค่อยๆคลี่คลายนะครับคุณควรทำเช็คลิสต์จัดการปัญหาแบบ ทีละจุดทีละจุดนะครับค่อยๆคลี่คลายไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเร่งเกินไปเนี่ยมันก็จะ ไปช้าเหมือนกันนะครับแต่ต้องค่อยๆนะครับแล้วมันจะดีเองนะครับค่อยๆทำแล้วค่อยๆแก้แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับสิ่งร้ายๆก็จะผ่านพ้นไปได้เรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเนี่ยคุณจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์มาค้ำชูมาคอยสนับสนุนในเรื่องการเงินของคุณนะเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมีแนวโน้มมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นตามลำดับนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับดังนั้นปีนี้เนี่ยควรทำตัวให้น่ารักนิดนึงนะครับแล้วจะมีคนอยากช่วยเหลือมีคนอยากสนับสนุนมีคนอยากจะมาดูแลเรื่องการเงินให้คุณนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องวงสังคมเพื่อนฝูงนะครับปีนี้ connection ค่อนข้างดีนะครับปีนี้จะทำอะไรเนี่ยก็ ให้เข้าสังคมไว้นะครับคือ มันหาสังคมใหม่ๆเป็นหลักนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ย connection เนี่ยช่วยคุณได้มากนะครับ connection จะช่วยให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับ connection จะช่วยให้คุณมีโอกาสทางธุรกิจอื่นๆมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยได้ดีเพราะ connection นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องครอบครัวปีนี้นะครับคือแนะนำว่าให้หาเวลานะครับไปทำบุญ ให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษบ้างนะครับดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับทำบุญอะไรก็ได้นะครับใส่บาตรหรือ ทำบุญกับ โรงพยาบาลหรือการศึกษาหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือให้ผู้ยากไร้หรือใครก็ตามแต่ก็ได้นะครับแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษไปนะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณได้ทำตรงจุดนี้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยจะดลจิตดลใจให้คุณเนี่ยร่ำรวยแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆปีนี้นะครับคือไม่ค่อยเหมาะกับการเริ่มต้นหรือลงทุนอะไรใหม่ๆมากนักนะครับเพราะว่ามีคนที่จ้องจะโกงคุณอยู่นะครับคนที่จะโกงคุณเนี่ยลักษณะจะเป็นคนที่หน้าตาออกตัวโกงๆหน่อยอะลักษณะแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็เจ้าเล่ห์นะครับคือกะล่อนปิ้นป้อนพูดเก่งลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ควรเลือกหุ้นส่วนให้มันดีๆนะครับคือถ้าเกิดไม่มีปัญหาเรื่องการถูกโกงเนี่ยก็ถือว่าพอไปได้นะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังไอ้คนที่จะโกงนั่นแหละอันตรายนะครับสำหรับเรื่อง อุปสรรคปัญหา นะครับปีนี้เนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ยก็มีเข้ามานะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทางจิตใจนะครับไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควรนะครับมีความสุขน้อยลงนะครับมีภาวะความเครียดอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยปีนี้ก็ ควรปล่อยวางเท่าที่เราจะทำได้นะครับฝึกปล่อยวางบ้างนะครับสำหรับเรื่องความรักนะครับคนโสดคนโสดจะมีคนดูดีมีระดับนะครับอาจจะเป็นอาชีพวิศวกรอาชีพเกี่ยวกับ คนในเครื่องแบบอะไรประมาณนี้เข้ามาจีบนะครับสำหรับคนโสดสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะครับคุยกันเหมือนกับคนที่คุ้นเคยกันหรือว่าชินกันมานานนะครับมันก็อาจจะมีเบื่อเบื่อบ้างเนาะก็ เป็นธรรมดานะครับอย่าไปซีเรียส สำหรับเรื่องการเดินทางในปีนี้นะครับปีนี้เนี่ย ก็มีเกณฑ์ได้เดินทางบ้างแต่ว่าไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับน้ำในร่างกายนะครับพยายามอย่ากินของหวานมากเกินไปจึงจะดีนะครับสำหรับเรื่องการประสบความสำเร็จครับปีนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าก็ต้องต่อสู้แข่งขันกับ คนที่ อยู่ในวงสังคมเหมือนกันนะครับต้องหาคนมาช่วยนะครับต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ต้องหา connection ใหม่ๆเข้ามาช่วยนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ย connection ใหม่ๆและการเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยจำเป็นมากๆในปีนี้นะครับจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องการงาน การงานปีนี้นี่คือเป็นปีแห่งการประสบความสำเร็จของคุณเลยนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยทำให้สุดนะครับทำให้มันเต็มที่ทำให้มันถึง นะครับ เพราะว่าดวงชะตาเรามันมาแล้วนะครับปีนี้ชาวราศีธนูเนี่ยมาแล้วนะครับเน้นใช้ไอเดียสติปัญญานะครับแล้วค่อยลงเงินตามนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้อย่าง แน่นอนนะครับ สำหรับเรื่องโชคลาภโอ้โหโชคลาภปีนี้ ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยโดดเด่นเลยนะครับถ้าใครไม่ใช่นักเสี่ยงโชคเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่าโชคลาภไม่ค่อยโอเคแต่ถ้าเกิดใครเป็นนักเสี่ยงโชคเนี่ยก็ไปซื้อกับคนที่ไม่สบายคนที่เจ็บป่วยจะดีที่สุดดีกว่าซื้อตามแผงใหญ่ๆนะ สุดท้ายครับเรื่องอันตรายเรื่องที่ควรจะต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องคำพูดแล้วก็การวางตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าพูดดีเป็นศรีแก่ตัวผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงผู้ใหญ่ชอบแต่ว่าถ้าพูดไม่ดีหรือทำอะไรที่มันไม่เข้าตาผู้ใหญ่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่เป็นศัตรูได้นะครับดังนั้นปีนี้เนี่ยบางครั้งผมเข้าใจแหละว่าผู้ใหญ่บางคนมันคิดไม่เหมือนเราอะความคิดของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยคือ จะหัวสมัยใหม่หรืออะไรบางอย่างเนี่ยบางครั้งผู้ใหญ่เขาคิดอะไรแบบค่อนข้างช้านะทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันช้าบางครั้งเราทำเร็วไปเหมือนกับเกินหน้าเกินตาอะไรแบบนี้ก็ต้องอดทนไปนิดนึงนะครับตามผู้ใหญ่ไปก่อนนะครับเพราะว่าอำนาจกับเงินทองเขามากกว่าเรานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีธนูสุดท้ายนะครับก็ขออวยพรให้คุณร่ำรวยนะครับประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็สมหวังครับสวัสดีครับ